พาไปดูเหตุการณ์ฆ่ากันตาย ไอโฟน เจ็ด เป็นเหตุค่ะคุณผู้ชมนะคะคือเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้ค่ะฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยกับฝ่ายผู้ต้องหาเขามีการตกลงกันว่าจะขาย ไอโฟน เจ็ด ฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะจะขายให้กับฝ่ายผู้ต้องหาก็ตกลงกันว่าจะผ่อนเดือนเท่านั้นเท่านี้แต่ปรากฏว่าฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย ขาดผ่อน ผ่อนไปได้สองเดือนแล้วขาดผ่อนฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ตามไปยึดมือถือจากที่บ้านเลยค่ะแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ตอนที่ฝ่ายผู้ตายเนี่ยตามไปยึดมือถือเนี่ยนะคะมือถือเนี่ยลูกสาวของผู้ต้องหาเล่นอยู่ค่ะแล้วเอาไปแบบนั้นนะแล้วก็บอกว่าให้พ่อเนี่ยตามมาจ่ายมาผ่อนด้วยนะคะ ทีนี้ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยโกรธก็เลยตามไปยิงถึงที่บ้านเหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ จุดเกิดเหตุคือบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมเห็นนะคะหน้าบ้านเนี่ยมีกองเลือดแบบนี้ค่ะทีนี้ตรงประตูบ้านเนี่ยพบรอยกระสุนสองจุดกระจกเนี่ยแตกเป็นรูตู้เย็นภายในบ้านก็พบร่องรอยการถูกยิงด้วยนะคะส่วนคนที่ถูกยิงสองคนคนแรกชื่อว่านายสุภชัยแขวงเสวียดอายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้านคนนี้ถูกยิงที่แขนซ้ายแล้วก็หน้าท้องหนึ่งนัดอาการสาหัสนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงคือนางอุสาแขวงเสวียดอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นภรรยาถูกยิงกระสุนเนี่ยตัดขั้วหัวใจหนึ่งนัด ซี่โครงขวาหนึ่งนัด คุณอุสาเนี่ยเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ตอนนี้ตำรวจได้มีการออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะคะคนก่อเหตุคือคนนี้คุณผู้ชมชื่อจริงก็คือนายสราวุธ อินทชาติหรือบ่าวโออายุสี่สิบสองปีถูกจับกุมในข้อหาคือฆ่าผู้อื่นเสียชีวิตข้อหาพยายามฆ่า พันตำรวจเอกปิยพงษ์บุญแก้วผู้กำกับสภ.บางมะเดื่อเนี่ยบอกว่าคนร้ายตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่แล้วก็น่าจะจับได้ในเร็วๆนี้สำหรับบ่าวโอคนนี้ค่ะอดีตเคยเป็นอาสาอปพรอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนแล้วก็เป็นนักวิทยุสมัครเล่นด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ ไปพบกับลูกสาวของผู้เจ็บแล้วก็ผู้ตายชื่อว่าคุณเขมิกาสิทธิกูลอายุสามสิบเอ็ดปีวันนี้เธอแล้วก็ญาติเนี่ยนะคะมีการจัดเตรียมงานศพให้กับคุณแม่ก็คือคุณอุสาเห็นบอกว่าจะตั้งศพเนี่ยบำเพ็ญกุศลเจ็ดคืนแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่สิบสามพฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
จากนั้นเธอก็พาผู้สื่อข่าวเนี่ยไปดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะประตูหน้าบ้านตรงนี้น่าสนใจเธอบอกว่าเธอเชื่อลึกๆนะถ้าเกิดว่าดูลักษณะการยิงที่ประตูหน้าบ้านแล้วนะเธอเชื่อว่าบ่าวโอผู้ต้องหาเนี่ยจริงๆต้องการจะพังประตูเข้าไปฆ่ายกครัวไม่งั้นคงไม่ยิงประตูบ้านพังเสียหายขนาดนี้นะคะ เธอเปิดใจกับทีมข่าวถึงสาเหตุสาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ก็คือมาจากเรื่องของโทรศัพท์มือถือที่เป็นชนวนเหตุเธอเล่าบอกว่า คือมีการตกลงว่าจะขายโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน เจ็ด เครื่องนี้ให้กับภรรยาของบ่าวโอผู้ต้องหานะคะก็มีการตกลงว่าจะขายไป เธอก็มีการตกลงเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะขายในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตีกลมๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะวันนั้นภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยจ่ายเงินให้ก่อน สองพัน บาทนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหัก สองพัน บาทที่จ่ายให้ก่อนก็ยังมียอดคงค้างคือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็มีการคิดดอกกันด้วยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตกลงกันว่าภรรยาของผู้ต้องหาต้องผ่อนจ่ายในราคาเดือนละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท แต่ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าอ่ะงั้นจ่ายกลมๆเลยแล้วกันรับปากว่าจะผ่อนให้เดือนละ สามพัน บาท ลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่าภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยผ่อนมาสองเดือนก็คือกรกฎาคมกับสิงหาคมส่วนกันยายนผ่อนมาแค่ สองพัน บาท ตกลงกันตั้งแต่ดอนแรกว่าจะผ่อนเดือนละ สามพัน บาทเพราะฉะนั้นขาดส่งอีก หนึ่งพัน บาทต่อมาเดือนตุลาคมไม่จ่ายเลยค่ะไม่ผ่อนเลยค่ะเพราะอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่มีเงินขอผลัดไปก่อนเดี๋ยวจะจ่ายคือสามสิบตุลาคม จนกระทั่งสามสิบตุลาคมเธอเนี่ยไปที่บ้าน ไปที่บ้านบ่าวโอเพื่อทวงถามแต่ปรากฏว่าบ่าวโอเนี่ยขอผลัดอีกแล้วบอกว่า สี่ถึงห้า วันเดี๋ยวจะจ่ายให้จนกระทั่งวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเธอไปที่บ้านบ่าวโออีกครั้งหนึ่งแต่ไม่พบบ่าวโอนะคะพบแต่ลูกสาวบ่าวโอวัยสิบห้าปี กำลังใช้โทรศัพท์อยู่นะเธอก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นเนี่ยมาคือยึดกลับมาเลยค่ะแล้วฝากบอกลูกสาวของบ่าวโอบอกว่าให้พ่อเนี่ยมาจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่ด้วย แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ ลูกสาวของผู้ตายยอมรับทั้งน้ำตาบอกว่าตอนแรกเนี่ยรู้สึกโกรธรู้สึกโกรธเคืองผู้ต้องหาแต่ถึงตอนนี้ ก็คงเอาชีวิตแม่กลับคืนมาไม่ได้แล้วนะคะก็อยากให้เขาเนี่ยหมายถึงตัวผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปค่ะ
เรื่องมันก็ไม่ใช่ใหญ่โตคือเราสามารถพูดคุยกันได้เราคนในบ้านแต่ทำไมเขาต้องใช้ความรุนแรง ทำไมเขาต้องใช้ ใช้อาวุธทำลายครอบครัวของอี สำหรับแม่อีคิดว่านะแม่ก็คงให้อภัย ตัวอีเองอะ อีก็ต้องให้อภัย พอแม่อีคงไม่ฟื้นมาแล้ว ค่ะนั่นแหละอีคิดเท่านั้นแหละ แต่อีก็ย้ายเขามามอบตัว เพราะถ้าเขายัง คือถ้าเขายังอยู่ลอยนวลแบบเนี้ย ทุกคนอะที่ที่มันผีชายผีเศร้าหรือตัวอีเองหรือว่าพออีเองถ้าเขากลับมาอีก็วังเวิร์ดอะเพราะตอนนี้ที่บ้านนะคะไม่มีใครอยู่ก็มีแต่พอถ้าสมมติเขายังลอยนวลหรือว่าเขายังคิดบันดาลโทสะคือว่าด้วยอารมณ์ของเขาอะว่ายังไงเขาคือไม่ยอมหรือว่าด้วยความโกรธความไรหน้าอีไม่รู้ว่าสาเหตุใดที่เขาวันต้องมายิงบ้านอีขนาดนี้ ถึงนั่นแหละอีก็ให้เขามามอบตัวเถอะ
อืมนะคะลูกสาวของผู้ตายต้องการให้บ่าวโอเนี่ยมามอบตัวนะคะทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของความเชื่อกันหน่อยค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะลูกสาวคนโตของผู้ตายฝันว่าผู้ตายเนี่ยก็คือแม่เนี่ยมาเข้าฝัน
ครับ
ลักษณะคือเป็นเงาดำนั่งอยู่ตรงจุดที่นอนเสียชีวิต ในขณะที่ช่วงเช้าก็มีญาตินะพบเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยมานั่งอยู่ปลายเตียงในห้องนอนของผู้เสียชีวิต ทำให้ครอบครัวเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตยังคงห่วงลูกหลานนะคะขณะเดียวกันเพื่อนบ้านรายหนึ่งก็เล่าบอกว่าคือตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นผู้ต้องหาเข้าไปก่อเหตุก่อนเข้าไปเนี่ยผู้ต้องหาก็ไม่ได้มีทีท่าหรือว่าท่าทีโมโหอะไรรุนแรงนะคะไม่เห็นด้วยว่าพกอาวุธเข้าไปเพียงแต่บนบอกว่าจะไปทวงโทรศัพท์มือถือกลับมาให้ลูกสาวให้ได้ค่ะ
พี่ก็ไม่ได้ดูนะแต่เขาไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งกางเกงตัวเดียว
อืม
อืม
ขี่รถจักรยานยนต์มา
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบ้านพี่แล้วเขาก็แวะนั่งคุยกับพี่แล้วเขาก็ออกไป
อืมไม่ได้มีอาการโมโหฉุนเฉียว
ไม่ได้มีอาการอะไรเลยแต่เขาก็คุยให้พี่ฟังเรื่องที่เขาปัญหาของเขานั่นแหละ
อืมแล้วเขาได้บอกไหมคะว่าจะไปทำร้ายใคร
ไม่ได้พูดอะค่ะ
อืมแต่บอกว่าจะไปเอาโทรศัพท์
ใช่เขาบอกว่าเขาจะไปขอโทรศัพท์คืนให้ลูกเขาเพราะว่าโทรศัพท์ลูกเขาต้องใช้ปกตินิสัยก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่ากระโชกโคกห้ากจะแบบร้ายกับเพื่อนฝูงนะไม่น่ะ
อืม
อืม
เคยมีประวัติไปทำร้ายใครอะไรไหม
ไม่มีนะเพราะว่าเออ ทางฝั่งนี้พี่ก็ไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรทั้งสองฝั่งนะพี่เป็นกลางก็ดีทั้งสองฝ่ายอ่ะ
ทีมข่าวยังเดินทางไปที่บ้านบ่าวโอด้วยนะคะผู้ต้องหาค่ะซึ่งห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตไปสักประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตรพอไปถึงบ้านปิดเงียบเชียบแบบนี้นะคะ
ครับ
จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปสอบถามนางวิมาลาอินทชาติอายุหกสิบปีแล้วก็นายปรีชาอินทชาติอายุหกสิบสามปีเป็นพ่อและแม่ของบ่าวโอค่ะทั้งสองคนเครียดเลยค่ะอยู่ในอาการเครียดนะคะเพราะว่าติดต่อลูกชายก็ไม่ได้ด้วยพยายามที่จะให้ญาติเนี่ยช่วยกันตามหาตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะทีนี้พ่อกับแม่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายก็ไม่เคยปรึกษาปัญหาเรื่องนี้นะเพราะถ้าเกิดว่ามาปรึกษาเนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ตอนนี้แม่ยอมรับว่าลูกตัวเองเนี่ยก็ผิดนะเชื่อลึกๆว่าลูกชายเนี่ยโมโหที่ลูกสาวร้องไห้เนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมายึดโทรศัพท์มือถือไปค่ะ แม่บอกต่อบอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตอาจจะไม่ได้กินยาเพราะในช่วงระยะหลังเนี่ยลูกชายมีอาการหวาดกลัวกับสิ่งที่อยู่รอบข้างเนี่ยบ่อยครั้งอยากให้ลูกชายกลับเข้ามามอบตัวตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงกลัวที่สุดคือกลัวจะทำร้ายร่างกายตัวเองค่ะ
แต่ว่าลูกมันลูกอ่าเป็นโรคไม่รู้เป็นโรคอะไรนะกินยาอยู่สวนสรานรมสามประมาณสามปี
อืม
ถึงก็น่าจะจำเบอร์แม่ไม่ได้
กลัวว่าเขาจะจำเบอร์แม่ไม่ได้
กลัวแม่กลัวไปนะว่าไม่รู้จะจำเบอร์แม่ได้หรือเปล่าเพราะโทรศัพท์ลูกไม่ได้เอาไป
ค่ะ
ใช่
คือ พี่บ่าวโอ๋เนี่ยเขาทานยามานานแล้วยังแล้วก็อาการที่ที่ครอบครัวพบว่าเขาเป็นนะคะแบบไหนคุณแม่
ไม่พูด ไม่พูดถามคำพูดคำ
อืม
ใช่ค่ะ
เคยมีอาการคลุ้มคลั่งโมโหรุนแรงไหม
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
อ๋อแต่ต้องรับยา
ไม่มีค่ะ แต่ต้องรับยาขาดยาไม่ได้เลย
แม่คิดว่า
น่าจะ ก็
เขาเคยมาปรึกษาหรือมาบอกแม่ไหม
ไม่ไม่เคยเลยค่ะถ้ามาบอกแม่แม่ก็หาให้ได้แต่นี่ลูกไม่บอกสักคำหนึ่ง
อืม
ก็ยังถามหลานอยู่ว่า ทำไมพี่ฝันไม่มาบอกแม่ย่าแม่ย่าหาให้
อืม อืม
ก็พี่ฝันคิดว่าพ่อไม่ไม่คิดว่าพ่อจะขนาดนี้
อืม
ก็อยากบอกว่าโอ้แม่ฟ้าโลน่าถ้าโลเลยวนโลมอบตัว ติดต่อแม่กลับมา แม่เป็นห่วงลูก ลูกลูกกระโรงทุกวัน